สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะพามาถอดกระจกเวฟ 110i นะครับ พอดีคลิปที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นนะครับ ผมถอดแค่ข้างซ้ายข้างเดียวนะครับ คลิปนี้ผมก็จะถือโอกาสถอดให้หมดทั้งสองข้างเลยนะครับ เพราะว่ามี FC ท่านหนึ่งนะครับ ก็บอกให้พี่ถอดเลยทั้งสองข้างนะครับ ก็จัดการเลยนะครับ ก็ใช้แค่ประแจเบอร์ 14 นะครับ ถอด ตรงน็อตตรงนี้นะครับ จะเป็นน็อตแบบ 2 อันนะครับ ไม่ได้ติดกันนะครับ จะมีทั้งส่วนข้างบนแล้วก็ส่วนข้างล่าง ก็ใช้ประแจเบอร์ 14 นะครับ ขันข้างบนก่อนนะครับ แล้วค่อยขันข้างล่างนะครับ ประแจเบอร์ 14 นะครับ เป็นปากตายนะครับ เสียบเข้าไปตัวข้างบนนะครับ จากนั้นข้างบนนี่ก็จะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ขออภัยนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกา มันก็จะหมุนออกได้นะครับ กระจกก็เหมือนกันนะครับ สามารถใช้มือหมุนตามเข็มนาฬิกา มันก็จะออกได้นะครับ ตามคลิปนี้เลยนะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะหลุดออกมาเองนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ส่วนข้างล่าง อะแดปเตอร์ส่วนข้างล่างนี่นะครับ ดูดีๆนะครับ ตัวนี้เราต้องหมุนอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็คือทวนเข็มนาฬิกานะครับ จะใช้ปากตายก็ได้หรือว่าจะเป็นปากแหวนก็ได้นะครับ แต่แนะนำเป็นปากแหวนดีกว่านะครับ ปากแหวนมันคือจับได้เยอะกว่าปากตายนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์ส่วนข้างล่างนะครับ อะแดปเตอร์ข้างล่างนี่จะไม่ขันเหมือนกระจกนะครับ ก็ใช้ประแจแหวนเบอร์ 14 ก็ได้นะครับ เพื่อการจับยึดที่แน่นกว่านะครับ ส่วนประแจแหวนเข้าไปก็ขันทวนเข็มนาฬิกานะครับ มันก็จะออกได้ง่ายขึ้นนะครับ ข้างบนกับข้างล่างไม่เหมือนกันครับ ก็ดูตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นส่วนของอะแดปเตอร์ข้างล่างนะครับ เมื่อถอดข้างซ้ายเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปลุยต่อข้างขวาได้เลยนะครับ ก็เตรียมประแจเบอร์ 14 มาเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ขันข้างบนนี่นะครับ ก็ขันตามเข็มนาฬิกาเหมือนเดิมเลย มันก็จะหมุนน็อตล็อกได้ แล้วก็ขันกระจกออกได้เลยนะครับ ตามคลิปนี้เลยนะครับ เมื่อหมุนข้างบนออกเสร็จแล้ว ข้างล่างก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้แหวนเบอร์ 14 นะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ก็จะถอดอะแดปเตอร์ออกได้นะครับ ใช้ประแจเบอร์ 14 นะครับ หมุนออกมาก็จบนะครับ วิธีถอดกระจกง่ายๆนะครับ จากนั้นเราก็จะถอด ชุดสีได้ง่ายนะครับ เวลาจะทำอะไรนะครับ นี่นะครับ ถอดกระจกออกแล้วก็จะถอด ชุดสีจะซ่อมจะแกะชุดสีก็ง่ายขึ้น ก็เป็นแนวทางนะครับ สำหรับเพื่อนๆน้องๆนะครับ ที่กำลัง จะทำรถนะครับ อยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับเวฟ 110i ก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ